เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ วันนี้มาพร้อมกับคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธนภัทรคะ
สวัสดีครับ คุณนันประภัสและก็สวัสดีท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราจะมาคุยกันเป็นประเด็นเรื่องของการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานโครงการคนละครึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากโควิดนะคะ เพื่อที่จะมาตอบโจทย์ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนที่มีเรื่องราวของการพักงานก็ดี ค่าใช้จ่ายยังเกิดขึ้นแต่ว่ารายได้หายไป อ่า ตรงนี้เป็นยังไงคะ
ครับ เมื่อพูดถึงโครงการคนละครึ่งนะครับ ก็คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยมีส่วนร่วมกับโครงการนี้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งอย่างที่คุณณประภัสบอกไปเลยครับว่ารัฐบาลเนี่ยเขามีนโยบายในการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติโรคระบาดนะครับ ซึ่งมันก็มีโครงการต่างๆมากมายนะครับ ที่ทางรัฐบาลเนี่ยเขาคิดขึ้นมาเพื่อที่จะเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ โครงการคนละครึ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ โครงการคนละครึ่งเนี่ยครับใช้งบประมาณในการดำเนินการเนี่ยทั้งสิ้นกว่า สองแสน ล้านบาทนะครับ ด้วยจำนวนเงินที่มีมากขนาดนี้นะครับ สตงจึงเห็นว่าเราอาจจะควรตรวจสอบโครงการนี้ว่าเมื่อดำเนินโครงการไปแล้วเนี่ยมีผลการดำเนินงานอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็มีข้อควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างไร เพื่อว่าในอนาคตนะครับ ถ้าสมมุติมีโครงการในลักษณะนี้ขึ้นอีกนะครับ จะได้เป็นการใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดนะครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากผู้ที่ตรวจสอบเรื่องนี้เลยนะครับ โดยตรงที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ ขอต้อนรับคุณพิมพวรรณ ภักดีพันธ์ นักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษ สำนักตรวจสอบการดำเนินงานที่สาม สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณธนภัทร สวัสดีค่ะ คุณนันประภัส
ค่ะ สำหรับเรื่องราวของโครงการนี้นะคะ คง คงต้องมาเล่าที่มากันก่อนดีไหมคะ เพราะว่าโครงการที่เราจะคุยนี่คือโครงการคนละครึ่งนะคะ โครงการคนละครึ่งเนี่ยมีที่มาเป็นยังไงเหรอคะ
ค่ะ โครงการคนละครึ่งนะคะ เป็นโครงการที่ดำเนินการในช่วงการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิ สิบเก้า นะคะ ซึ่งการระบาดเนี่ยค่ะ ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีตั้งแต่ปี หกสาม แล้วนะคะ ซึ่งสถานการณ์ในขณะนั้นนะคะ ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจของประเทศและความเป็นอยู่ของประชาชนในวงกว้างเป็นอย่างมากนะคะ รัฐบาลมีความจำเป็นต้องดำเนินนโยบายฟื้นฟูเศรษฐกิจจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นี้ จึงได้ตราพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ พอศสองห้าหกสาม ซึ่งวงเงินอยู่ที่จำนวนไม่เกิน หนึ่งล้านล้านบาท แล้วก็มีการตราพระราชกำหนดถัดมาอีกปีหนึ่ง เพราะว่าสถานการณ์มันก็ยังไม่ได้บรรเทาลงนะคะ ก็เป็นพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพิ่มเติม พศสองห้าหกสี่ นะคะ อันนี้วงเงินกู้จำนวนไม่เกิน ห้าแสนล้านบาทค่ะ ซึ่งโครงการคนละครึ่งอะค่ะ เป็นหนึ่งในโครงการที่ใช้งบประมาณจากการกู้เงินตามพระราชกำหนดดังกล่าวนะคะ และคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกสาม นะคะอนุมัติตามผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ในคราวประชุมครั้งที่ ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ได้มีมติเห็นชอบโครงการคนละครึ่ง และต่อมาก็ได้มีมติอนุมัติตามผลการพิจารณาของคณะกรรมการตามมติเห็นชอบโครงการในระยะที่สอง โครงการระยะที่สาม และมีการเพิ่มวงเงินสนับสนุนโครงการระยะที่สามและก็โครงการในระยะที่สี่นะคะ ซึ่งโครงการคนละครึ่งทั้งสี่ระยะได้ดำเนินการเรื่อยมาตั้งแต่เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มีกลุ่มเป้าหมายในแต่ละระยะนะคะ เป็นประชาชนสัญชาติไทยที่มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปในวันลงทะเบียนนะคะ และมีบัตรประชาชนไม่เป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบ ล้านคนในระยะที่หนึ่งนะคะ สิบห้า ล้านคนในระยะที่สอง เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น ยี่สิบแปด ล้านคนในระยะที่สามนะคะ สำหรับเป้าหมายระยะที่สี่เป็น ยี่สิบเก้า ล้านคน ซึ่งรวมวงเงินที่ใช้ในการดำเนินโครงการทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ล้านบาทค่ะ
ก็จะเห็นว่าตอนนี้มีเฟสหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเดี๋ยวเดือนกันยาที่จะถึงเนี่ยครับ ก็จะมีเฟสห้าแล้วนะครับ ทีนี้อยากจะทราบนิดนึงครับว่า โครงการที่รัฐบาลคิดขึ้นมาในการเยียวยาประชาชนเนี่ยมันมีตั้งมากมายนะครับหลากหลายโครงการเลยทำไมสตงถึงเลือกตรวจสอบโครงการคนละครึ่งล่ะครับมันมีที่มาที่ไปของการตรวจสอบโครงการนี้ยังไงครับ
ค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ที่เราชอบโครงการนี้กันมาก เพราะว่าโครงการคนละครึ่งค่อนข้างประสบความสำเร็จประชาชนแล้วก็ชื่นชอบ ให้การตอบรับเป็นอย่างดี แต่เนื่องจากโครงการคนละครึ่งเป็นโครงการที่สำคัญที่มุ่งหวังให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แล้วก็เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนและเพิ่มอุปสงค์การบริโภคภายในประเทศนะคะ ส่งผลให้กับผู้ประกอบการรายย่อยอะค่ะ จะได้มีรายได้จากการขายสินค้าและบริการ และในช่วงวิกฤตทางเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งเศรษฐกิจทั้งในประเทศแล้วก็ทั่วโลกหยุดชะงักณขณะนั้นนะคะ โครงการนี้ก็คือจะเกิดผลสัมฤทธิ์เป็นอย่างมากถ้าหากว่ามีการดำเนินการที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย ทีนี้โครงการคนละครึ่งเนี่ยยังเป็นหนึ่งในโครงการที่รัฐบาลได้ใช้เงินกู้เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และเป็นโครงการที่ใช้งบประมาณจำนวนมากเลยค่ะ ซึ่งรวมงบประมาณระยะที่หนึ่งถึงระยะที่สี่ อย่างที่เราได้กล่าวกันไปแล้วว่าใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ล้านบาทนะคะ สตง.เราได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้ติดตามตรวจสอบผลการดำเนินงานการใช้จ่ายเงินกู้เพื่อแก้ปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งจะทำให้ทราบถึงผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานตลอดจนปัญหาอุปสรรคข้อจำกัดของการใช้จ่ายเงินกู้ โดยเฉพาะในประเด็นเกี่ยวกับความโปร่งใสในกระบวนการการบริหารจัดการของหน่วยงานภาครัฐ และความครอบคลุมถึงความเป็นธรรมในการดำเนินมาตรการต่างๆของภาครัฐเพื่อช่วยเหลือประชาชนกลุ่มต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ ให้สามารถเข้าถึงและมีโอกาสได้รับบริการจากภาครัฐอย่างเท่าเทียมกันต่อไปค่ะ
ค่ะ แล้วสตงใช้วิธีในการตรวจสอบโครงการนี้ยังไงบ้างอะคะ
สำหรับการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานโครงการคนละครึ่งนี้นะคะ เป็นโครงการที่เราตรวจสอบในลักษณะเชิงป้องกัน โดยติดตามตรวจสอบงานหรือโครงการในลักษณะ Real Time Audit หรือ Ongoing Audit นะคะ โดยการเกาะติดรับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงจากการดำเนินงานของแผนงานหรือโครงการไปพร้อมกับการปฏิบัติงานของหน่วยรับตรวจ เน้นการตรวจสอบที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วคล่องตัว โดยกำหนดขอบเขตการตรวจสอบที่กระชับเพื่อให้ได้ข้อเสนอแนะในการปรับปรุงแก้ไขการดำเนินงานที่ทันต่อเหตุการณ์นะคะซึ่งการตรวจสอบโครงการคนละครึ่งนี้เป็นการตรวจสอบระหว่างการดำเนินโครงการค่ะ โดยทีมตรวจสอบกำหนดระยะเวลาการตรวจสอบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นก็คือสตง.เข้าตรวจสอบโครงการคนละครึ่งในระหว่างที่ดำเนินโครงการอยู่ในเฟสสามนะคะซึ่งทีมตรวจสอบได้กำหนดกระบวนการในการตรวจสอบโครงการคนละครึ่งให้เป็นไปตามแนวทางการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของสตง.นะคะ และคู่มือการตรวจสอบเชิงป้องกัน โดยมีขั้นตอนคร่าวๆทั้งหมดอยู่ ห้า ขั้นตอนนะคะขั้นตอนที่หนึ่งก็ศึกษาข้อมูลทั่วไป สภาพแวดล้อมลักษณะการดำเนินโครงการ ตลอดจนศึกษาสถานะหรือความคืบหน้าของการดำเนินโครงการ เพื่อกำหนดประเด็นการตรวจสอบและวางแนวการตรวจสอบ ขั้นตอนที่สองเราจะรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลหลักฐาน โดยการจัดทำจดหมายบันทึก ซึ่งเป็นหนังสือราชการรูปแบบหนึ่งที่ใช้ในการตรวจสอบของสตง.นะคะ เพื่อสอบถามหรือขอข้อมูลและเอกสารหลักฐานจากหน่วยรับตรวจ นอกจากนี้ยังได้รวบรวมข้อมูลที่ได้จากการประชุมสัมภาษณ์ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนะคะเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนเพียงพอที่จะเป็นข้อตรวจพบที่สำคัญค่ะ ขั้นตอนถัดมาเราตรวจสอบเอกสารหลักฐาน แล้วก็ประมวลผลข้อมูลข้อเท็จจริง วิเคราะห์ข้อมูลที่รวบรวมมาได้ทั้งหมดนะคะ เพื่อมาจัดทำกระดาษทำการสำหรับใช้อ้างอิงและสนับสนุนผลการตรวจสอบต่อไปค่ะ ในขั้นตอนที่สี่จะเป็นการสรุปผลการตรวจสอบ และจัดทำรายงานผลการตรวจสอบซึ่งเมื่อทีมตรวจสอบเสนอรายงานผลการตรวจสอบผ่านผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นแล้วนะคะ ก็จะส่งรายงานผลการตรวจสอบให้กับหน่วยรับตรวจและหน่วยงานที่กำกับดูแลต่อไปค่ะ และมาถึงในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือในเรื่องของการติดตามผลการตรวจสอบจากหน่วยงานที่กำกับดูแลและหน่วยรับตรวจ ซึ่งหน่วยรับตรวจและหน่วยงานที่กำกับดูแลจะต้องแจ้งผลการดำเนินงานตามข้อเสนอแนะของสตง.ให้สตง.ทราบภายในระยะเวลาที่กำหนดต่อไปค่ะ
จากวิธีการตรวจสอบนะครับ ไม่ว่าจะตั้งแต่การวางแผนไปจนถึงการสรุปผลแล้วก็ติดตามผลเนี่ย เราตรวจพบประเด็นสำคัญใดบ้างครับ
ประเด็นข้อตรวจพบที่สำคัญของสตง.นะคะ มีอยู่สองประเด็นหลักด้วยกันก็คือเรื่องจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ต่ำกว่าค่าเป้าหมายที่โครงการกำหนดแล้วก็เรื่องของการใช้จ่ายเงินของผู้เข้าร่วมโครงการไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการนะคะอ่าเรามาฟังในประเด็นแรกกันก่อนนะคะ ประเด็นจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ต่ำกว่าค่าเป้าหมายที่โครงการกำหนดนะคะ ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีผู้ใช้สิทธิ์ในระยะที่หนึ่งถึงระยะที่สี่ มีจำนวนที่ต่ำกว่าค่าเป้าหมายทั้งสี่ระยะเลยค่ะถึงแม้ว่าโดยภาพรวมจะมีจำนวนผู้ใช้สิทธิ์มากกว่าร้อยละเก้าสิบของกลุ่มเป้าหมาย แต่การที่จำนวนผู้ใช้สิทธิ์ต่ำกว่าค่าเป้าหมายตัวชี้วัดที่โครงการกำหนด และประกอบกับผู้ใช้สิทธิ์บางรายก็ไม่ได้ใช้จ่ายครบตามวงเงินที่ได้รับนะคะ ส่งผลให้การเบิกจ่ายงบประมาณไม่เป็นไปตามงบประมาณที่ขอรับจัดสรรไว้ ซึ่งจากข้อมูลณวันที่ สามสิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเงินงบประมาณคงเหลือที่ยังไม่ได้เบิกจ่ายรวมทั้งสิ้นกว่า สองหมื่นสามพัน ล้านบาท ทั้งนี้สาเหตุเกิดจากสภาพแวดล้อมและปัจจัยภายนอกช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินนโยบายภาครัฐเพื่อช่วยลดและป้องกันการแพร่ระบาด เช่นการขอความร่วมมือจากประชาชนให้ทำงานที่บ้านหรือ work from home นะคะ ประกอบกับประชาชนมีความตระหนักในการป้องกันตนเองจากการแพร่ระบาดในแต่ละรอบนะคะ จึงอาจส่งผลต่อพฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้เข้าร่วมโครงการและจำนวนผู้ใช้สิทธิ์โครงการนั่นเองค่ะ ส่วนประเด็นถัดมานะคะ จะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายเงินที่ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการ จากการตรวจสอบพบว่ามีร้านค้าและประชาชนที่ไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการ ซึ่งหน่วยรับตรวจได้จัดส่งข้อมูลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย รวมถึงระงับสิทธิ์การใช้งานแอปพลิเคชัน และเรียกเงินคืนกับผู้กระทำผิดไปแล้วนะคะ จำนวน สองร้อยเก้าสิบหก ราย ซึ่งการตรวจพบการกระทำผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการโดยหน่วยรับตรวจจะใช้วิธีการตรวจสอบข้อมูลธุรกรรมการซื้อขายสินค้าและบริการที่มีความผิดปกติ และนำไปสู่การสืบสวนขยายผลการกระทำผิดต่อไปค่ะ
ค่ะ จากที่เราตรวจพบอะนะคะ ส่งผลกระทบอะไรยังไงบ้างอะคะ ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณ หรือว่าในมุมของการเยียวยาประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบอะค่ะ
ค่ะ ซึ่งจากการที่มีจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ต่ำกว่าค่าเป้าหมายที่โครงการกำหนด ถึงแม้ว่าโดยภาพรวมจะมีจำนวนผู้ใช้สิทธิ์มากกว่าร้อยละเก้าสิบของกลุ่มเป้าหมาย แต่การที่มีจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ต่ำกว่าค่าเป้าหมายตัวชี้วัดที่โครงการกำหนด ส่งผลให้การเบิกจ่ายงบประมาณไม่เป็นไปตามงบประมาณที่ขอรับจัดสรรไว้ ซึ่งได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะว่ามีงบประมาณคงเหลือที่ยังไม่ได้เบิกจ่ายของหน่วยรับตรวจกว่า สองหมื่นสามพัน ล้านบาท แม้ว่าเงินงบประมาณจำนวนดังกล่าวจะเป็นเพียงการกันวงเงินงบประมาณ แต่หากการกำหนดค่าเป้าหมายตัวชี้วัดที่สูงกว่าจำนวนผู้ใช้สิทธินั้นจะทำให้เกิดค่าเสียโอกาสที่รัฐบาลจะนำเงินส่วนนี้ไปใช้ในโครงการอื่นๆที่สำคัญและเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือประชาชนสังคมและเศรษฐกิจในช่วงสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ สิบเก้า ทั้งนี้สาเหตุที่จำนวนผู้ใช้สิทธิ์ไม่เป็นไปตามค่าเป้าหมายตัวชี้วัด เกิดจากสภาพแวดล้อมและปัจจัยภายนอกช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ สำหรับผลกระทบในประเด็นเรื่องการใช้จ่ายเงินของผู้เข้าร่วมโครงการไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการ ถึงแม้ว่าหน่วยรับตรวจได้กำหนดแนวทางการสร้างความโปร่งใสและป้องกันการทุจริตในการดำเนินโครงการไว้แล้ว แต่ยังคงตรวจพบผู้ไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการอยู่เป็นระยะระยะ อาจส่งผลกระทบต่อความสำเร็จของโครงการ ทำให้เกิดการรั่วไหลของเงินงบประมาณ การใช้จ่ายเงินของโครงการไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ
เนื่องจากมันเป็นการตรวจเชิงป้องกันนะครับ เมื่อเราพบแล้วครับ เราแนะนำหน่วยรับตรวจไปยังไงบ้างครับ
จากประเด็นข้อตรวจพบที่ได้กล่าวไปแล้วนั้นน่ะนะคะ สตง.จึงมีข้อเสนอแนะถึงหัวหน้าส่วนราชการผู้รับผิดชอบโครงการและหน่วยงานที่กำกับดูแลนะคะ ให้ทบทวนพิจารณาจำนวนเป้าหมายผู้เข้าร่วมโครงการในระยะถัดไป ให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมและปัจจัยที่อาจมีผลกระทบต่อการดำเนินโครงการ เพื่อให้จำนวนเป้าหมายผู้เข้าร่วมโครงการใกล้เคียงกับจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการจริงให้มากที่สุด ขณะเดียวกันในช่วงระยะเวลาดำเนินการ ควรกำหนดให้มีการติดตามและประมาณการจำนวนผู้ใช้สิทธิ์อย่างใกล้ชิด เพื่อให้ทราบถึงแนวโน้มการเบิกจ่ายงบประมาณ และงบประมาณคงเหลือที่จะเกิดขึ้นระหว่างการดำเนินโครงการและสิ้นสุดการดำเนินโครงการ เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดสรรและดูแลงบประมาณ สามารถวางแผนและบริหารจัดการงบประมาณคงเหลือได้อย่างถูกต้องเหมาะสม รวมถึงนำงบประมาณส่วนที่เหลือไปใช้ประโยชน์กับโครงการอื่นได้อย่างทันท่วงที โดยไม่ต้องรอให้สิ้นสุดระยะเวลาการดำเนินโครงการ เช่นการคืนวงเงินผู้ที่ไม่ได้เริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในระยะเวลาที่โครงการกำหนด การทยอยคืนวงเงินของผู้ใช้สิทธิ์ที่จะไม่สามารถใช้วงเงินได้เต็มจำนวนได้ทันกำหนดระยะเวลานะคะ แล้วก็นอกจากนี้กรณีที่มีการจัดทำโครงการลักษณะเดียวกันในระยะต่อไปอะค่ะ ควรมอบหมายให้หน่วยงานที่มีภารกิจสอดคล้องกับโครงการมาเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการ และควรพิจารณาทบทวนแนวทางการสร้างความโปร่งใสและป้องกันการทุจริตในการดำเนินโครงการ โดยเน้นย้ำขั้นตอนในการลงทะเบียนหรือระหว่างการใช้งานแอปพลิเคชันแก่ประชาชนและร้านค้า ให้เขาตระหนักรู้ว่าหน่วยงานผู้รับผิดชอบโครงการน่ะมีระบบการติดตามตรวจสอบธุรกรรมที่ผิดปกติ และนำไปสู่การสืบสวนขยายผลการกระทำผิดได้ค่ะ
ค่ะ แล้วพอเสนอแนะไปแล้วเนี่ยหน่วยรับตรวจเขามีการดำเนินการอะไรยังไงบ้างคะ
จากการที่สตง.ได้เสนอเรื่องการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานโครงการคนละครึ่งถึงหน่วยงานที่กำกับดูแลและหน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการนั้นไปแล้วนะคะ หน่วยงานที่กำกับดูแลได้รับทราบผลการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานโครงการคนละครึ่งของสตง.แล้ว พร้อมทั้งมอบหมายให้หน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการรับไปพิจารณาในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ปัจจุบันคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ห้าแล้ว ซึ่งการกำหนดรูปแบบโครงการยังคงเหมือนเดิมนะคะ คือภาครัฐสนับสนุนวงเงินอัตราร้อยละห้าสิบ และไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนต่อวัน ไม่เกินแปดร้อยบาทต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการ ซึ่งโครงการมีระยะเวลาใช้จ่ายตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป้าหมายประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์ที่เข้าร่วมโครงการเขากำหนดไว้จำนวนไม่เกิน ยี่สิบหกจุดห้า ล้านคนนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าหน่วยรับตรวจที่รับผิดชอบโครงการเนี่ยค่ะ ได้ปรับลดจำนวนกลุ่มเป้าหมายให้ใกล้เคียงกับจำนวนผู้ใช้สิทธิ์จริงในระยะที่สี่ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ที่ผู้ใช้สิทธิ์จริงในระยะที่สี่ซึ่งอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสามแปด ล้านคนค่ะ อันนี้เป็นการที่เขาปรับปรุงผลการดำเนินงานในเฟสต่อไปตามข้อเสนอแนะของสตง.แล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินของผู้เข้าร่วมโครงการไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการ ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการได้ให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าหน่วยงานเขาก็ยังคงประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนและร้านค้าไม่ให้กระทำผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขโครงการอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ
ครับ อีกไม่กี่สัปดาห์นะครับ ก็จะถึงเฟส ห้า แล้ว เรามีอะไรอยากจะฝากถึงหน่วยรับตรวจในการปฏิบัติงาน หรือฝากอะไรถึงประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินแผ่นดินครับ เชิญครับ
ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆโครงการคนละครึ่งเนี่ยเป็นโครงการที่ดีพอสมควรเลยนะคะ ก็แต่ว่าสตง.ก็ต้องตรวจดูเพราะว่ามันเป็นโครงการที่ใช้เงินงบประมาณที่สูงมาก แล้วก็เป็นการใช้จ่ายเงินกู้ ซึ่งเราก็ต้องดูในส่วนที่สำคัญตรงนี้ แล้วก็ต้องขอชื่นชมหน่วยรับตรวจเลยนะคะ ที่สามารถบริหารงานโครงการคนละครึ่งได้เป็นอย่างดี หน่วยรับตรวจมีการปฏิบัติงานแก้ไขปัญหาในการดำเนินโครงการได้อย่างทันท่วงทีเมื่อโครงการคนละครึ่งเกิดปัญหาในการดำเนินโครงการในแต่ละเฟสนะคะ หน่วยรับตรวจก็สามารถเร่งแก้ไขปัญหาและปรับปรุงโครงการคนละครึ่งในเฟสต่อไปได้ดียิ่งขึ้น สิ่งที่อยากฝากถึงหน่วยรับตรวจในฐานะผู้ตรวจสอบนะคะ โดยสตง.เข้ามามีบทบาทต่อโครงการคนละครึ่ง ก็เพื่อช่วยร่วมแรงร่วมใจช่วยกันประสานความร่วมมือกับหน่วยรับตรวจในการให้ข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุงแก้ไขโครงการคนละครึ่ง ซึ่งหน่วยรับตรวจบริหารงานโครงการคนละครึ่งอย่างมีประสิทธิภาพพอสมควรแล้วล่ะค่ะ ให้สามารถบริหารงานโครงการมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และขอขอบคุณหน่วยรับตรวจที่ได้ให้ความร่วมมือในการตรวจสอบกับสตง.เป็นอย่างดีมากนะคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพื่อเป็นการช่วยกันทำงานให้แก่ประชาชนที่เป็นผู้ได้รับประโยชน์จากการขับเคลื่อนโครงการให้เกิดผลสัมฤทธิ์เป็นรูปธรรมนะคะ และสอดคล้องกับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลได้อย่างแท้จริง และสิ่งที่อยากฝากถึงประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินแผ่นดินในส่วนของโครงการคนละครึ่ง ซึ่งก็มีเพียงคนกลุ่มน้อยเท่านั้นนะคะ ที่จงใจไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขของโครงการถ้าหากประชาชนผู้ใดพบเห็นการกระทำผิดของร้านค้า และประชาชนที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของโครงการคนละครึ่งแล้ว จึงอยากขอความร่วมมือให้ช่วยกันแจ้งข้อมูลดังกล่าว ให้กับหน่วยรับตรวจทราบนะคะ เพื่อช่วยกันเป็นหูเป็นตาและดูแลรักษาเงินแผ่นดินไม่ให้เกิดการรั่วไหล และช่วยส่งเสริมให้การใช้จ่ายเงินแผ่นดินเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดความคุ้มค่าสูงสุดต่อไปค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้นะคะ เรื่องราวของการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพของการดำเนินงานโครงการคนละครึ่งก็ต้องขอบคุณวิทยากรนะคะ นักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษของสำนักตรวจสอบการดำเนินงานที่สาม คุณพิมพวรรณ ภักดีพันธ์นะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะ แล้วช่องทางในการที่จะติดต่อกับทางสตง.รวมไปถึงช่องทางในการติดตามรับฟังนอกเหนือจากวิทยุรัฐสภาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนะครับ ได้ทางสถานีวิทยุรัฐสภานะครับ นอกจากนี้ยังติดตามได้ทาง Facebook Live ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน แล้วก็ YouTube Channel ด้วยนะครับ ในวันและเวลาเดียวกันกับสถานีวิทยุรัฐสภานะครับ นอกจากนี้ยังสามารถเข้าดูข้อมูลต่างๆของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ออดิท ดอท จีโอ ดอท ทีเอช และสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Twitter และก็ Instagram นะครับ โดย search ชื่อคำว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้เลยครับ
ค่ะ และคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ได้เป็นประจำนะคะ วันพฤหัสบดีในช่วง สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้วิทยากรของเราคุณพิมพวรรณ ภักดีพันธ์ คุณธนภัทรปัญญาเฟื่อง และดิฉันนันประภัสเฉลิมสินเหรัน ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้เราสามคนลานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์